นี่ครับพามาแนะนำร้านอร่อยเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับต้มยำพารวยครับวันนี้มากันที่ตลาดวัดธรรมสุขใจนะครับ ร้านนี้ขายดีมากครับ มาทุกครั้งก็ต้องมาอุดหนุนนะ รสชาติอร่อยเด็ด ร้านนี้ขายดีมากครับ รสชาติอร่อยเด็ดมาก ในย่านนี้เลยนะ
อันนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ของป้าเผ็ดน้อยเผ็ดไม่เยอะขอบคุณค่ะ
ดูครับ แล้วเขาแพ็กเกจแบบสะอาดมากเลยนะ วันละเป็นร้อยถ้วยไหมเนี่ยพี่เตรียม เกินร้อยนะครับ ขายดีมากครับคือมันดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ แล้วรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอร่อยมาก
อันนี้ของหนูนะคะโอเคค่ะใส่ไข่ได้หนูโอเคค่ะ
ขายดีมากถ้าเย็นๆมานี่ต้องสั่งแล้วก็เดินไปซื้ออะไรก่อนนะเพราะรอคิวรอนานมาก ขายดีจริงๆครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้แนะนำเลยนะครับต้มยำพารวย ตลาดหน้าวัดธรรมสุขใจนะครับคลอง1
นะครับ เผ็ดนิดเดียวนะป่าเนาะ
ก้นเผ็ดน้อย
ครับขายดีมากจริงๆครับ
พี่ไม่พริกเลยนะคะ
วันละเป็นร้อยนะเนี่ยเขาแพ็คอย่างนี้มาวันละร้อยกว่าถ้วยนะ
ให้นี่สอง อันนี้สองห่อจ่ายตังค์จ่ายไปแล้วค่ะ
นี่ผมมาตอนนี้ประมาณ4 โมงนิดๆนะครับ ลูกค้ายังเยอะมากเลย นี่ดูครับ
อะไรลูก
ว้าว เผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะครับร้านนี้
สองหม้อจ่ายตังค์แล้ว
นี่ครับ ดูครับนี่ ร้านนี้อร่อยเด็ดขายดีมาก
หมูเพิ่มเผ็ดทันไหมอ่ะ
ทันตัวนี้ไม่ทันแล้ว
นี่ครับ
ใช่ เอาของพี่เขาค่ะ
นี่ครับดูครับ
พี่พยายามแต่ไม่เอาพริก
อันนี้ไม่เอาพริกเผ็ดเนาะ
ค่ะไม่เอาเผ็ดค่ะ
ครับ ดูความน่าทานครับ ใครอยู่ใกล้ๆละแวกนี้สนใจมาได้นะครับ ร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดอีกหนึ่งร้านเลยนะครับ ต้มยำพารวย ตลาดหน้าวัดธรรมสุขใจนะครับ คือเขาจะทำเป็นถ้วยๆอย่างนี้เลยนะ เลือกเลยครับว่าจะทานแบบไหนนะ นี่หลากหลายมากว้าว นี่ครับ คือถ้ามาเย็นกว่านี้5-6 โมงเย็นนะครับ คือคนจะเยอะมากลูกค้าจะเยอะมากครับ ร้านนี้ถือว่าเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับ นี่นะครับร้านนี้ครับต้มยำพารวย ตลาดวัดธรรมสุขใจนะครับ นี่เขาทำแบบสะอาดสะอ้านคือแพ็กเกจเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ คือดูความสะอาดของเขามีให้เลือกแบบหลากหลายมากนะ ใครจะเป็นต้มยำรวมมิตร ต้มยำปลาปลานิล ต้มยำกุ้งปลาแซลมอนอะไรเงี้ย นี่มีปลาย่างด้วยนะครับนี่ร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับ ต้มยำพารวย ตลาดหน้าวัดธรรมสุขใจครับ